สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศในคู่ที่ สอง กันดีกว่าประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบ ฮะก็ปรากฏว่า โอ้โห ต้องบอกของแรงจริงครับ กระทิงแดงไลป์ซิกครับ พุ่งขวิดเอาชนะตาหมีแอตเลติโกมาดริดไป สองหนึ่ง ฮะ โดยที่เกมนี้ไลป์ซิกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากดานิเอล อัลโมครับโหม่งเช็ดเข้าไปในนาทีที่ ห้าสิบ แต่แล้วทางเจาเฟลิกครับก็มายิงจุดโทษครับหลังจากที่ตัวเองเนี่ยโดนทำฟาวล์นะให้ทางแอตมาดริดเนี่ยตีเสมอในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด และเกมเนี่ยทำท่าว่าจะจบด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีฮะแต่ว่าในนาทีที่ แปดสิบแปด ครับไทเลอร์อดัมครับก็ยิงฉลับทางโฮเซ่คิมิเนสครับเข้าไปนะครับผมทำให้ไลป์ซิกแซง สองหนึ่ง แล้วก็จบ เก้าสิบ นาทีทำเพิ่มอะไรกันไม่ได้ครับเป็นไลป์ซิกที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าผลงานสุดยอดจริงนะสำหรับ อาร์ บี ไลป์ซิกเนี่ยเพราะว่า เพิ่ง ก่อตั้งสโมสรมาประมาณสัก สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองแล้วเพิ่งมาเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกเนี่ยเมื่อตอนปีฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นั่นเองครับนี่ สาม ปีผ่านไปครับเข้าถึงรอบรองชนะเลิศครับถือว่าเป็นทีมที่มีพัฒนาการที่ดีมากๆเลยนะส่วนแอตเลติโกมาดริดก็คงต้องแหมกลับไปนั่งเช็ดน้ำตาต่อไปครับปีนี้ผิดหวังไปอีกแล้วนะฮะสำหรับตาหมีแอตมาดริด และโปรแกรมในรอบแปดทีมสุดท้ายยังเหลืออีกสองคู่นะฮะเริ่มกันที่คืนวันนี้ครับโอ้โหเป็นคู่บิ๊กแมตช์ฮะห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงเลยบาร์เซโลนาจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นทาง แมนซิตี้ครับเจอกับทางโอลิมปิกลียงนั่นเองนะฮะก็ทั้งสองคู่นี้เตะนัดเดียวรู้เรื่องครับเก้าสิบนาทีถ้าเสมอต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีถ้าเสมออีกก็ยิงจุดโทษหาผู้ชนะฮะแต่ถ้าในเก้าสิบนาทีมีผู้ชนะก็ทีมชนะก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปนะครับผมก็มาตามลุ้นกันฮะว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในอีกสองทีมสุดท้าย โดยที่ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็สายบนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นก็คือไลป์ซิกจะพบกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับส่วนสายล่างเนี่ยเดี๋ยวรอ มาลุ้นกันนะฮะว่าระหว่างผู้ชนะระหว่างบาเยิร์นกับบาร์ซ่าจะไปเจอผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้กับโอลิมปิกลียงนั่นเองโอ้โหเดือดเลยทีเดียวนะเนี่ยสายล่างเนี่ย